ใกล้จะถึงที่หมายแล้วเอเลียส
กูไม่ดีใจหรอก
ไม่เอาหน้า
แม่ค้าเอาชานมไข่มุกไม่เอาไข่มุกได้ไหม
คงจะไม่ได้หรอมั้งเอเลียสได้ค่ะ
เอาครึ่งแก้วพอนะครับ
นายจะเอาเงินที่ไหนจ่ายเขาเอเลียส
อืม
นายมาจากไหนเนี่ยโดนขโมยแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ดีๆมันก็โผล่มาที่ปากนายเนี่ยนะนายซ่อนเงินไว้ใช่ไหมเอเลียส
หลวงมาจากหำเมื่อกี้
เอาจริงดิ
ยังไม่ได้หลืบดากอีกนะสองร้อย
ใครสอนนายซ่อนเงินตรงนั้น
กูสอนกูเอง
ให้ฉันไปเอาให้ไหมเอเลียส
กูจะไปจีบแม่ค้า
เอเลียสไม่ไหวหรอกนะ เอเลียสมันแคบขนาดนั้นจะเข้าไปได้ไง เอเลียสเอางี้เขาอาจจะอยู่ชั้นสองก็ได้เดี๋ยวลองปีนขึ้นไปแล้วถามดูสิฉันว่าต้อง work แน่ๆเลย มาดูกันว่าเอเลียสจะรอดไหม
เฮ้ยกูกูว่ามันมันจะโดนไฟเขานั่นน่ะ
ไม่ต้องกลัวเอเลียสปีนขึ้นไปเลย
เพื่อชานมครึ่งแก้วกูยอม เฮ้ยกูเห็นผัวเขา กูไม่กินแม่งนะชานมไข่มุกนะ
เอเลียสไม่เอาจริงๆเหรอเสียเงินไปแล้วนะแล้วนายจะมาตัดผมจริงๆเหรอเอเลียสเข้าไม่ได้มั้ง
ไม่รู้ละกูกูจะเข้าไป
เดี๋ยวเอเลียสนายอาจโดนไล่ออกมานะเอเลียสไม่ฟังกันเลย
เออมามาตัดผมครับ ไม่ทราบว่าพอจะมีที่นั่งให้ผมไหม
เฮ้ยอะไรอะไรของนายเนี่ย
ผมคงจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ล่ะ
ออกไปออกออกออกไปเลย
เฮ้ยผมไม่เกะกะหรอกนะ
ออกไปจากร้านฉัน
เฮ้ย
ไปเอาบันไดออกก่อนค่อยมาใหม่ไป
กูใส่เองที่ไหนแล้วมันติดให้กูนะ
เป็นอะไรไหมเอเลียส
เดี๋ยวมาเอาบันไดฟาดแม่งเลย
เอเลียสนายจะทำอะไรของนายอีกเนี่ย
กูจะเข้าโบสถ์ไปชำระบาปแล้วก็บอกลากล่าวสักที
นายจะเข้าไปในสภาพอย่างนี้เนี่ยนะเอเลียส โอเคงั้นเราจะไปส่งก็ได้โอเคก็ค่อยนะซุปเปอร์บันได
เบาเบาๆหน่อยนี่นี่มึงจะโยกทำไมนะคิดว่ากูนอนเปียแล้วไงเฮ้ยจะจะ เออมึงจะวางตรงนี้ทำไมนะ
เออมาช่วยฉันหน่อย
<laughs> มันเอากูแล้ว เฮ้ย
โอ้หนักเป็นบ้าเลย
มึงแค่กูอธิษฐานตรงนี้นะนะ
ขอโทษน้องชาย
จะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนนั่นโจรโจรขโมยตู้บริจาค โจรอยู่ตรงนั้นนะครับเห็นไหม
ไอ้เบน
ตำรวจมาแล้วเอเลียส
เฮ้ยมึงมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยจะไปจะจอด
ระวังโจรด้วยครับ
จอดที่ไหนขโมยของตอนกลางวันเนี่ย เฮ้ยจอดเดี๋ยววะ
เอเลียสอย่าบอกนะว่านายจะเข้าไปเอเลียส
กูเหนื่อยละ
เอเลียสกลับกลับบ้านเถอะนะ
เออมามานวดสปาครับ
เฮ้ยเอเลียสจะตูดเปิด
อึด อึดมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะ อึด อึดเดี๋ยวต้องได้อยู่แล้ว เออผมมานวดสปาครับพอจะมีเตียงยาวๆนวดให้ไหม
เออนี่คุณเอาบันไดเข้ามาด้วยทำไมคะ
เออคือมันติดมือผมมาน่ะ
ขอโทษนะคะเอาออกก่อนได้ไหม
อุ้ยกูเกือบได้นวดอยู่แล้วเชียว
เกิดอะไรขึ้นเหรอเอเลียส
โคตรสุดยอด
อะไรนะ
กูเงี้ยนเว้ย
เอเลียส
เรียกบอกขนาดนี้ไม่เรียกมันหมาแล้วล่ะ
เอเลียสจะเข้าไปทำไมเนี่ย
มาว่าไงพ่อหนุ่มถืออะไรมาด้วยเนี่ยเออมันติดมือผมมาน่ะเอาไปข้างนอกก่อนนะ มันขวางคนอื่นเขาอ่ะเรื่องมากจังวะ
เอเลียสที่จริงนายก็ไม่ควรเข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่เอาออกไปก่อนนะเฮ้ยโทษนะครับ อย่าปล่อยให้เขาเล่นสนอีกนะ
ขอโทษด้วยครับ
มึงคิดดูว่ากระบองยามกับบันไดกูไหนจะเด็ดกว่ากัน ว่าอะไรนะเมื่อกี้เออไม่มีอะไรครับ
ระวังหน่อยเอเลียส
เฮ้ยมันก็หลบดิวะ
ตอนนี้เอเลียสจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจว่าพวกเรารังแกเขาอะไรประมาณนั้นแต่ดูเหมือนว่าความหมายมันจะกลับกันแล้ว
คุณตำรวจผมมาแจ้งความ
กลับมาเถอะเอเลียส
กูจะแจ้งตำรวจจับมึงในข้อหาใช้กาวโดยไม่ได้รับอนุญาต